สวัสดีครับ พบพ้อกันกับช่องอิสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ไปเอานกนำอาจารย์นัดสายล่าครับ กลับมา มาใส่ไว้เลาะตำบลดงเย็น ใส่ไว้ต้นเสือกนี่ครับนี่ เนี่ยเลาะนี่ทางครับ นี่ถนน แต่ว่ารถใหญ่ผมไปจอดไว้พุ้น ก็ไปเยี่ยมเยียนพ่อแอ้นำ เป็นนกเสียงกลางกุกเดียวครับ คารม อายุกรง 4 ปีกว่าแล้วล่ะ เป็นนกเก่าพ่อแอ้ครับ ผมก็เลยนำไป บาดมาอยู่นำยายนัดสายล่า ผมก็เลยไปเอานำเพิ่นมาครับ ก็ต่อมาทางเพิ่งใส่ไม้แรกครับนี่ ลองเบิ่งลมครับพี่น้องมื้อนี้ แต่ว่าขันโยนขึ้นสามสี่คำเรียกแล้วก็คู่ เรียกแล้วก็คู่ครับ เรียกแล้วก็คู่ มันลมบ่ได้ยิน ผมย่างใส่แล้ว ผมก็ย่างไปหารถจอดรถไว้พุ้นครับ เดี๋ยวนี้ก็คู่สามยกแล้ว นี่เป็นไดไปเบิ่งนำกันเนาะพี่น้อง ผมก็ยังบ่ทันได้รู้ใจเพิ่นว่ามันเป็นจั่งใดครับ เอา โอ้ย นกเขาร่วมมันบินออกแล้วครับ โอ้ย ผมมาซ้ำอะไรนกออกบาดนี้ ตาย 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 เนี่ยครับพี่น้อง ใส่ไว้ต้นเสือกนี่ครับนี่ โอ้ย เรียบร้อยแล้วครับนั่น โอ้ ตัวหนึ่งบินออกนั่น สิแม่นตัวคู่เพิ่นครับ สิแม่นตัวแม่ครับ นี่ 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 เห็นแต่หางเพอเวอร์อยู่นี่ โอ้ หมานแล้วครับ ไฟแรกเนาะ กับนกต่อตัวใหม่ครับ ก็สิตั้งชื่อให้เพิ่นเจ้าเพชรบัวแดงครับ เพราะว่าเพิ่นเป็นตัวแดงๆ เดี๋ยวลงมาให้เบิ่งครับผม ต่อนำทางหมานเลยบาดนี้ นี่ครับผม ดิ้นคุงยุงคุงยุงอยู่นี่ครับ เอา จัดแต้มให้แล้วเด้อ ไอ้นัดสายล่าเอ้ย พ่อแอ้ครับ จัดแต้มให้แล้วครับ จักเป็นเสียงหยังเด้อ <laughs> พี่น้อง มันลมครับ ผมย่างใส่แล้วก็ย่างขึ้นไปรถ แป๊บเดียวครับ เสียงเพิ่นเฮียก เสียงเพิ่นเฮียก ขัดหนุนเขาแล้วก็คู่แล้วก็ สิแม่นเหยียบโลดครับ สิแม่นตัวคู่เพิ่นบินออกไป นี่ครับ เจ้าเพชรบัวแดงครับ ตัวแดงๆครับ ก็เลยใส่ชื่อเจ้าเพชรบัวแดง เอา สิถือไปรถพุ้นละครับผม แต้มแรกก็สิไปเรื่อยๆจนค่ำพุ้นละครับ ครับพี่น้อง สิอวยเมือแล้วครับ ได้แต้มเดียวครับ หลังจากได้แต้มเรา นกมาใส่ครับ อยู่เลาะบ้านหนองสว่าง ตำบลบ้านม่วงนี่แหละ อยู่ฟ้าขึ้นไป กลับมากินข้าวเที่ยงครับ กินข้าวบ่ายไหม <laughs> บ่าย 2 สิบ่าย 3 น่ะ กลับลงไป โอ้ย พะเนียดตกครับ บ่ได้ถ่ายเท่านั้น เทิงไม้สาว นกอยู่ขี้ดินพี้ครับ โอ้ย จักสิขันนี่ผมบ่ขันครับ บาดนี้ พะเนียดเบี้ยวลางงางอยู่ครับนั่น แต่ว่าคันบ่หัก ได้แต้มเดียวครับผม สิเมือแล้วครับ นี่ครับ เอาใส่กรงไว้นี่ครับนี่ ได้หนึ่งแต้ม มันลมครับ เอา ขอบคุณทุกกำลังใจคือเก่าครับผม คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อครับ ผู้ใดออกต่อกับมันหมานครับ อาจารย์ทุกท่าน โอ้ ดวงบ่ดีครับ ว่ามันลมแฮงโพด โอ้ เกือบเลยนกผม มันเพนียด ดีอยู่คันมันบ่หักครับ แต่ว่าแม่ไอ้กรงเพนียดเบี้ยวฮอดบ้านพุ้นละ เอานกเข้าตุ้มเข้าหยังเรียบร้อย จั่งสิเบ็ดคืนครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ